โคตรจะเหนื่อยเลย ผสมโฟมทีต้องใช้น้ำยาเยอะมาก แถมหมดไวอีก
ใช้น้ำยาถังละ หกร้อย ที่ผสมได้ ห้า เท่าใช่ไหมคะ
ก็คิดว่ามันถูกสุดแล้วนะ
ถูกแบบนี้ก็เลยขาดทุนไงคะ น้ำยาที่ผสมได้แค่ ห้า เท่า ราคาถังละ หกร้อย ต้นทุนมันพุ่งอยู่แล้วนะคะ
อ้าว แต่ถังละ สองพัน มันแพงกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่แพงหรอก ตัวนี้ผสมได้ตั้ง ห้าสิบ เท่านะคะ
ฮะ ห้าสิบ เท่า เยอะกว่าโฟมที่ผมใช้อยู่อีก สิบ เท่าเลยเหรอ
ของพี่นั่นแหละที่จะหมดไวกว่า เพราะต้องเทเยอะผสมบ่อย แต่ของอารยาใช้ทีละนิดเดียว ผสมแล้วเหลือ หนึ่ง ลิตร แค่ สอง บาทเอง เจ้าของคาร์แคร์หลายคนคิดว่าซื้อถูกไว้ก่อน ก็ถูกตอนแรกแหละ แต่ต้นทุนต่อคันมันแพงกว่าแบบผสมได้ ห้าสิบ เท่าอีกนะคะ
อ๋อ ก็ว่าทำไมเพื่อนผมที่เปิดร้านล้างรถ มันชอบบ่นว่าขาดทุนอยู่บ่อยๆ
คุณต้องไปบอกเพื่อนด้วยนะ เลือกผิดนี่คือเปลืองเงินทั้งปี แต่ถ้าเลือกถูกปุ๊บต้นทุนก็จะต่ำลงล้างง่าย ลูกค้าก็กลับมาใช้ซ้ำได้ง่ายด้วย
ผมต้องบอกเพื่อนให้เปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ ไม่งั้นเจ๊งจริง
ให้รถสีสวยสดเหมือนใหม่ง่าย ๆ ด้วยอารยะ